ตัดเดินตัดหน้ากล้องเนี่ย นี่คนเล็กคนเล็กก็ได้ขนาดคนละรอบนะ คนละรอบนะ
ไงส่งให้น้องตัวเล็กไงมันไปไม่ได้ก็ขวาง
จะไปท้าย
หลายรอบ
เขาให้แล้ว
เออไม่ใช่เดินหลายรอบแล้ว
คารำทำงานค่ะ คารำ
ต้องได้ก็ต้อง หน่อยได้ไหม มันเดินของ ให้น้องอยู่ตรงไหนก็ได้
ส่งน้องมา
เฮ้ยขยับเข้าไปก็ได้นะยกกล้องอยู่ก่อน กดแล้วต่อยัง เฮ้ยไปต่อไปยัง
ว่าของในกระเป๋าครูเยอะไป
ทีนี้ไม่ยกเลิกแล้ว
ปีหน้าพระเสด็จเกษียณ
หินสู้แสงไม่ไหว